เราเจอหัวแรกนะครับ หัวนาคีนะครับ ตัวนี้เป็นหัวนาคีนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่รู้อะไรดลใจให้เถาวัลย์ตัวนี้นะครับ มันขดคล้ายๆงูเลยนะครับ เหมือนมาก โอเค มองเข้าไป มองเข้าไป ทางชันนะครับ ต้องดึงเชือกขึ้นไปนะครับ เชือกขึ้นไปครับ โอเค เริ่มเดินทางเลยนะครับ ไปยังถ้ำนาคีนะครับ ก็การเดินทางก็เมื่อกี้ก็จะเสียค่าเข้านะครับ2 คนนะครับ รวมกับ รถ1 คันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ป้ายนะครับ บอกทางตั้งแต่ทางเริ่มขึ้นเลยนะครับ ไปยังถ้ำนาคีนะครับ สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปก็จะเป็น ป่าเป็นต้นไม้นะครับ ทางเดินก็จะเป็น ทางคอนกรีตนะครับ ป้ายนะครับ บอกทางแต่ละที่นะครับ ก็จะมี น้ำตกไซงาม 1.4 กิโล น้ำตกผาสวรรค์ 200 เมตร ถ้ำนาคี 1.8 กิโลนะครับ ไปกันเลย <laughs> นี่นะครับก็จะบอก เส้นทางแต่ละจุดนะครับว่า เดินทางกันเลยนะครับ ตลอดเส้นทางก็จะเป็น คอนกรีตแบบนี้นะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางก็ 1.8 กิโลนะครับ นับไหมนับไหม ใช่ไหมเนี่ย200 เมตรแรกนะครับ น้ำตกผาสวรรค์ เพื่อนั่งนะ200 เมตรผ่านไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ระหว่างทางก็จะเป็น พื้นดินธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นสลับกับปูนคอนกรีตนะครับ มุมนี้สักหน่อยนะครับ สวยดี มุมนี้สวยดี เป็นธารน้ำนะครับ ของน้ำตกนะครับ ก็จะมีชั้นกำแพงหินนะ สวยมาก วิวธรรมชาติ ระหว่างเส้นทางนะครับ ก็จะมี จุดนั่งพักนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ วิวนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง สวยนะครับ มีต้นไม้ สูงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกระหว่างทางนะครับ ที่เราเดินป่ามานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นน้ำตกนะครับ เรามาถึงน้ำตกชั้นที่3นะครับ เดี๋ยวเดินไปชมน้ำตกชั้นที่3กัน
ไปแนะนำ อันนี้หนูก็จะได้
สวยงามนะครับ น้ำตกชั้นที่3นะครับ ชื่อว่าน้ำตกไทรงามนะครับ สวยงาม เห็นแล้วน้ำตก เห็นแล้วน้ำตกตรงนั้นน่ะ นั่นไง มันมีแค่นี้ เดินทางกันต่อนะครับไปยังถ้ำนาคีนะครับ เส้นทางธรรมชาติ จริงๆ ถ้าน้ำเยอะๆตรงนี้ก็จะเป็นธารน้ำนะครับ ก็จะมีเชือก ให้ จับนะครับกันลื่นนะ ตอนนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับ เราก็จะเดินฝ่า น้ำตกตรงนี้ไปนะครับ ไปยังฝั่งโน้นนะครับ น้ำเย็นมาก ก็จะเป็น ทางชันนะครับต้องดึงเชือกขึ้นไปนะครับ ดึงเชือกขึ้นไปนะ โอเคแบบนี้ได้ โอเคเรียบร้อยไป ต้นไทรยักษ์นะครับ กับก้อนหินนะครับ แผ่นใหญ่มากนะครับคิดว่าน่าจะ ตกลงมาจากข้างบนนะครับ ระยะทางนะครับก็จะ มีป้ายบอกทางตลอดนะครับว่า เรา เดินอยู่ในเส้นทางไปยังถ้ำนาคีอยู่นะครับ เส้นทางก็เป็นธรรมชาติครับสวยงาม ทางขึ้นไปยังถ้ำนาคี เริ่มชันขึ้นมาสักหน่อยแล้วนะครับ ต้อง ใช้เชือก ดึงตัวเองขึ้นมาครับ เพราะชันมาก อ้าว น้อง สักพักหนึ่งนะครับประมาณ 30-40 นาทีนะเราเจอหัวแรกนะครับ หัวนาคีนะครับตัวนี้เป็นหัวนาคีนะครับ โอเค เดินทางกันต่อ อ๋อ ตรงไหน นี่เราต้องมุดเข้าไปในช่องแคบๆนี่นะ ไหน ไปขึ้นไป จะเอาภาพนิ่งเหรอ แป๊บนึง เราก็จะเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะ ชันมาก จะเป็นถ้ำ อันนี้นะครับอยู่ภายในถ้ำนะครับ อันนี้เป็นเถาวัลย์นะครับ ที่เลื้อยอยู่ในถ้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่รู้อะไรดลใจให้เถาวัลย์ตัวนี้นะครับ มันขดคล้ายๆงูเลยนะครับ เหมือนมาก เถาวัลย์นี้ก็จะยาวเข้าไปในถ้ำนะครับ ที่มีพระอยู่นะครับ นี่นะครับ เหมือนมาก เถาวัลย์นี้นะครับ ก็จะเลื้อยขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปจากถ้ำตรงนี้นะครับ ขึ้นไปชั้นบนนะครับของ ภูลังกานี่นะครับ เราไปเดินชมถ้ำกันนะครับ ที่ คาดว่าเมื่อก่อนน่าจะเป็น ที่พำนักของพระสงฆ์นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้ำนะครับ นี่นะครับ ถ้ำใหญ่มากนะครับ อยู่ได้หลายร้อยคนเลยนะครับ เรา เดินทางกันต่อนะครับ หลังจากที่พักเหนื่อยมา ไปต่อนะครับถ้ำนาคี ไปขึ้นไป ดูลายเห็นตรงนี้ครับ เห็นไหม ตรงนี้คือส่วนลำตัวนะครับ ขดอยู่นะครับ แล้วก็อยู่นู้นไกลๆนะครับ จะเห็น ส่วนหัวนะครับ โผล่ยื่นออกมานิดนึงนะครับ นะ ดูส่วนลำตัวใกล้ๆนะ อันนี้คือส่วนลำตัวนะ นี่นะครับ ส่วนหัวนะครับ ต้องขึ้นตรงนี้เหรอ อืม เรากำลังเดินทางไปที่น้ำตกชั้นที่ 4 นะครับ